วิบากกรรม ที่ประดังดาหน้า ไล่ตามบิ๊กโจ๊กอยู่ขณะนี้ รู้หรือไม่ว่า มันเป็นกฎแห่งกรรม ที่กำลัง จะตามทัน หลายๆคนคงไม่รู้ว่า คำด่าหรือสาปแช่ง ของวงการเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ ตำรวจชั้นผู้น้อย ที่ไม่สามารถ แสดงความคิดเห็น ได้มาก ทางสาธารณะ แต่มีหลายๆคน ที่ปรากฏ แสดงเข้าไป ในสื่อสังคมออนไลน์ บางคนจะเรียกว่า อวตารก็ยังได้ สมัยก่อน สโมสรตำรวจ จะมีตำรวจมารอ เป็นวันละหลายร้อยนาย รอพบนายบางคน เพียงเพราะทำงานไม่ถูกใจเลยเรียกมา บางคนอยู่ไกล เสียการเสียงาน เสียค่ากินค่าพัก และในที่สุด ตำรวจนายนั้น ก็ได้เสียชีวิตลง เพราะการเดินทาง มาที่สโมสรตำรวจ หลายๆคนมองว่านี่แหละคือกรรม ที่ทำกับตำรวจนายนี้กำลัง จะตามสนองบิ๊กโจ๊ก ซึ่งนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล มีสามารถ คาดเดาเหตุการณ์ได้ ผมจะ อ่านคอมเมนต์ ถ้าคาดไม่ผิด น่าจะเป็น ในวงการเดียวกัน อย่างท่านนี้นะครับ นี่คือข้อเท็จจริง ที่มีอยู่จริง ตำรวจชั้นผู้น้อยและครอบครัว รู้จักสด.บิ๊กโจ๊กดีที่สุด มีตำรวจหลายร้อยคนที่โดนย้าย ทั้งที่ไม่มีความผิด เพียงเพราะไม่ชอบ ไม่ถูกใจ เคยได้ยินว่าฉากหน้า กับฉากหลัง ต่อหน้าสื่อหวานเจี๊ยบ หลังสื่อปกครองลูกน้องเยี่ยงทาส ตำรวจเขารู้ดีแต่ชาวบ้านหลับหูหลับตาเชียร์ ไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง มีแต่มองภายนอกออกสื่อ เท่านั้น เพราะการที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของวงการนี้ ต้องใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ ทำไม ถึงต้องเลี้ยงดูสื่อดีขนาดนี้ เพราะแบบนี้แหละครับ การนำเสนอข่าวต้องเป็นภาพลักษณ์ที่ดี ที่ให้ประชาชนมองแล้ว ดูแล้ว นั่นคือสุภาพบุรุษ ทำงานเพื่อสังคมอย่างจริงจัง และล่าสุดที่ใช้สื่อ ดูว่าจะไม่เป็นประโยชน์ เพราะเล่นผิดแผน ที่คลิปออกมา กะว่า จะฟันให้ร่วงตายทั้งกระดาน สุดท้าย ตัวเอง ตายเดี่ยว สำหรับข่าวต่างๆนะครับ จะโทษชาวบ้าน ก็ไม่ถูก เพราะชาวบ้านเสพข่าวจากสื่อ และก็ บิ๊กโจ๊กเป็นคนใช้สื่อเป็น ขยันออกสื่อ พูดเก่ง สนองรับนโยบาย ภาพผ่านสื่อจึงออกมาเด่นกว่าคนอื่น แต่เบื้องหลังการถ่ายทำมันมีเยอะ และก็ไม่สามารถพูดได้ว่าเขาเป็นคนอย่างไร แต่มันก็พอจะมองออก การโกหกหน้าตายเฉยๆว่า ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ของคลิปหลุดทั้งที่หลักฐานมันชัดเจน จนมายอมรับภายหลัง เมื่อทำแบบนี้ได้แล้วที่ผ่านมาล่ะ เราเชื่อได้หรือไม่ว่า อะไรจริงอะไรสร้างภาพ ซึ่งตอนนี้บารมีเริ่มหมด นายที่เคยอุ้มเคยช่วยเหลือก็ไม่กล้า เพราะกลัวแอบถ่ายอะไร ที่เคยดำๆไว้มันก็จะเริ่มโผล่ออกมา นั่นคือความจริง ที่สังคมยังไม่รับรู้ จะไปไหน สื่อตามไปด้วยเป็นขโยง แม้แต่จะ บิน ไปทำข่าวที่ต่างจังหวัดก็ตาม เฮลิคอปเตอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งลำต้องเป็นของสื่อเท่านั้น แม้แต่นายตำรวจที่จะตามไปด้วย ยังไม่มีที่นั่ง นั่นคือเสียงสะท้อนของตำรวจ ชั้นผู้น้อยที่ออกมา แต่ไม่กล้าสามารถที่จะตีแผ่ได้ เพราะนั่นเขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชา จะเถียงกับนาย ไปเถียงกับหมาดีกว่า นี่คือคำที่ ตำรวจชั้นผู้น้อย เขาได้พูดมา แต่สังคมไม่รู้ว่า ข้างในนั้น มันกลวงหมดแล้ว ยุคสมัยเริ่มเปลี่ยนไป การแข่งขันทางสื่อสังคมออนไลน์ เริ่มมากขึ้น หลายๆพื้นที่แข่งขันการสร้างสื่อออนไลน์ ทำให้ประชาชนได้ทราบรับรู้ข้อเท็จจริง ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นั่นแหละครับ การสร้างภาพสร้างได้แต่ต้องเอาความเป็นจริงขึ้นมาสร้าง ไม่ใช่ว่า ฉากหน้ากับฉากหลังไม่เหมือนกัน ต้องทำจริงแล้วก็ให้เห็น จะนำเสนอ ไม่จำเป็นต้อง สื่อหลักสื่อใหญ่ สร้างขึ้นมาเองได้ แต่ต้องทำด้วยความถูกต้อง นั่นแหละครับ อย่าแค่โปรโมท ปราบปรามก็ให้จริงจัง ไม่ใช่ทำเอาหน้าเอาตา ทุกวันนี้สามารถเข้าสื่อโซเชียลได้อย่างรวดเร็วทำให้รับรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ทันท่วงที ไม่จำเป็นต้องเจ้านายใหญ่โต ที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวทุกวัน ทุกวันนี้ ทำอะไรประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือสังคม ก็ประชาสัมพันธ์ไป ให้ประชาชนได้รับรู้บ้างว่าสิ่งไหนที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทำไปครับ อย่า หน้าไหว้หลังหลอก ทำดี เหมือนผักชีโรยหน้า เอาความจริง เอาของดีๆมาเผยแผ่ให้สังคมได้รับรู้ ไม่อย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนี้แหละ กรรมมันจะตามทันอย่างรวดเร็ว